สวยมากๆเลยบอกเลย ใครใส่งานออกงานโรงแรมนะ แนะนำเลยค่ะ ผ้าตัวนี้อินโดเพ้นน้ำทองนะคะ เข้ามาล็อตที่3นะคะ ผ้าตัวนี้นะเปรี้ยวบอกเลยว่าใครที่เคยได้ไปนะ จะถูกใจมากๆ ใครที่อยากได้ของขวัญปีใหม่นะ ให้เพื่อนให้พี่ให้น้องหรือให้ลูกค้านะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ส่วนมากที่เคยซื้อจากทางร้านเปรี้ยวไปนะ ลูกค้าชอบมากๆ แล้วดูค่ะ ออกงานกลางคืนจะสวยมาก แล้วเป็นงานนำเข้าอินโดแท้เลยนะ ตัวนี้นะ เป็นงานอินโดแท้แล้วผ้าดีมากๆเลยค่ะ ซื้อไปไม่ผิดหวังนะ ราคา 590 บาทนะคะ รอบนี้สีที่ทุกคนอยากได้เข้ามาแล้วนะ รอบที่แล้วใครจองไม่ทันนะคะ สั่งจองได้เลย สีแรกนะคะ เป็นสีชมพูนะ เป็นสีชมพูนะ เพ้นน้ำทองเห็นไหมเล่นไฟสวยมากๆนะคะ ราคา 590 บาท ผ้ากว้าง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ สวยมากค่ะ ดูนะคะ ดูมันเล่นแสงสวยไหม สวยไหมคะพ่อเห็นไหมสวยไหมนะคะพื้นต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าลายนกยูงเหมือนกันนะ สวยมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ สีฟ้านะดู เดี๋ยวจะให้ดูนะ สวยมากค่ะ ดูสวยจริงๆค่ะ ไม่ผิดหวังนะ ปีใหม่นี่ซื้อได้เลยให้ของขวัญตัวเองก็ได้นะคะ ไม่ต้องให้คนอื่นนะ ซื้อให้ตัวเองนะ สวยมากนะคะ ตัวนี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวนะ สีเขียวปลายแดงนะคะ นกยูงนะ แล้วเป็นงานแท้นะคะ เป็นงานแท้งานนำเข้านะ 590 บาทเท่านั้นนะคะ สวยมากๆเลย ต่อไปนะคะ เป็นสีเหลืองรอบนี้ได้สีใหม่มานะ เหลืองทองนะ ออกเหลืองทองนะ สวยดูค่ะ สวยมากๆเลยดู นะคะ แล้วกว้างมากผ้าตัวนี้นะคะ กว้างถึง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ ไปเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นฟ้าอมเขียวนะ ฟ้าอมเขียวดูค่ะ ซื้อไปเลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลย สวยมากนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลายชบานะคะ เป็นลายยอดนิยมนะ แล้วรอบนี้เพ้นน้ำทองมาด้วยสวยมาก สวยไหม สวยมากๆเลยค่ะ ดู นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีม่วงเม็ดมะปริงใครอยากได้สีนี้ รอบที่แล้วมีคนจองเยอะมากแต่ไม่ได้นะคะ รอบนี้ซื้อไปเลยค่ะ รีบจองเลยนะคะ สวยมากนะคะ ม่วงเม็ดมะปริงต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะ ดูค่ะ สวยทุกสีนะคะ สั่งได้เลยนะ สวยมาก ดู สวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีโอรสออกส้มนะตัวนี้นะ ออกส้มออกปูนนี่แหละ สวยมาก ดูค่ะ ดูนะคะ สวย ค่ะผืนละ 590 บาทเท่านั้นนะคะ กว้าง2เมตร20เซนติเมตรต่อไปนะคะ เป็น ลายชบาดอกชบานะ แล้วเป็นเขียวตองนะ เขียวตองนะ เป็นงานแท้นะคะ ตัวนี้นะ แล้วใครอยากได้ผ้าดีๆนะ สั่งเลยไม่ผิดหวังตัวนี้นะ สีเขียวนะ ดูค่ะ โอเค